นกสู่กินจ้าเห็ดลงไปได้เลยค่ะนี่แค่เอามาเยอะๆลงไปนะคะท่านผู้ชมคะนี่เราก็เยอะๆลาบเห็ดปีกนกฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่น้องป้องป่ายสู่ผู้สู่คนแม่บ้านแคนาดามาแล้วค่ะมาจ้ามาจ้าขยับเข้ามาบัดที่นี่เนาะแม่พิงสิเฮ็ดลาบเห็ดปีกนกสู่กินจ้าเห็ดปีกนกแม่พิงได้มาแต่ใสนะคะก็ที่แม่พิงทำคลิปไปเก็บเห็ดปีกนกนั่นแหละค่ะท่านผู้ชมคะในป่าเนาะไปหาเก็บเห็ดในป่ามาค่ะท่านผู้ชมคะอ่ะเนาะมาที่นี่เนาะพอเฮาได้เห็ดปีกนกมาแล้วนะคะเฮาก็ไปล้างทำความสะอาดเด้อนะคะล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะมาเบิ่งวิธีเฮ็ดบัดที่นี่นี่แหละจ้านอกจากนั้นเฮาก็เอามาหั่นนี่แหละค่ะเอามาหั่นเป็นชิ้นน้อยๆเนาะอันมองใดมันแข็งก็ตัดออกเด้อจ้าเด้อมองใดที่เฮาคิดว่าเฮากินบ่ได้นะคะมันแข็งๆคิดว่าเราไม่กินเราก็ตัดออกนะคะท่านผู้ชมคะนะคะนี่ท่านผู้ชมคะโอ้ยนะคะกำลังอันดอกเห็ดอันปีกนกนี่มันกำลังสิบานๆอันมันกำลังสินุ่มๆกรุบๆกรอบๆนะแม่จ้ามันบ่ทันได้เฒ่าจ้าโอ้ยมันกำลังพอดีแซ่บนะคะนี่แม่พิงก็มาหั่นให้เบิ่งนะคะนี่แม่พิงอันสิอันหั่นไปเฮ็ดหยังนะคะเพราะว่าแม่พิงจะเอาไปต้มก่อนอันมากินนะคะก่อนกินหรือรับประทานหรือว่าจะไปทำเป็นอย่างอื่นนะคะท่านผู้ชมคะเนาะหรือว่าผู้ใดสิเอาไปปิ้งไปย่างก็ได้เด้อจ้าเด้ออันนี้บ่ห้ามนะจ๊ะส่วนแม่พิงนั้นจะเอาไปต้มค่ะนะคะเอาไปต้มลองเบิ่งก่อนนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นการกินครั้งแรกของแม่พิงนะคะก่อนสิเฮ็ดเมนูของเห็ดปีกนกเมนูใดนะคะบ่ว่าสิเป็นซุปบ่ว่าสิเป็นลาบนะคะหรือว่าทำเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะท่านผู้ชมคะให้ศึกษาหาข้อมูลก่อนเด้อนะคะ <laughs> นะคะเอานะคะหลังจากนั้นนะคะแม่พิงกะนี่แหละค่ะเอาหม้อมาต้มมาตั้งไฟค่ะเอาหม้อต้มมาตั้งไฟนะคะใส่น้ำลงไปใส่เกลือลงไปเด้อนะคะนี่นะคะท่านผู้ชมคะนี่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 เห็นไหมหลังจากนั้นนะคะพอน้ำเดือดแล้วนะคะเฮากะใส่เห็ดลงไปได้เลยค่ะนี่เดี๋ยวแม่พิงจะต้มให้เบิ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่แหละค่ะเป็นจังไดค่ะได้หม้อบักใหญ่หนึ่งว่าสั้นนะคะท่านผู้ชมคะโอ้ยแม่พิงสิต้มไว้ 15-30 นาทีนะคะหรือใครอยากต้มนานกว่านั้นก็ได้เด้อหลังจากต้มเสร็จแล้วนะคะแม่พิงกะสิเทน้ำออกค่ะนี่ก็จะเหลือเป็นก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะนี่นี่เห็นบ่เห็นบ่นี่เนื้อเห็ดนะคะเนื้อเห็ดปีกนกของเราที่ต้มแล้วนะคะหลังจากนั้นแม่พิงกะสิแบ่งส่วนหนึ่งมาเห็ดอันลาบนะคะลาบเห็ดปีกนกและส่วนที่เหลือแม่พิงสิใส่เป็นตู้เย็นเอาไว้ในช่องฟรีซนะคะเพื่อที่เราจะเอาไว้เฮ็ดแนวกินเป็นครั้งต่อไปจ้านี่จ้าขั้นตอนต่อไปเฮาก็สิเอามาหั่นแบบนี้แหละค่ะท่านผู้ชมคะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆหรือใครจะหั่นเป็นชิ้นเล็กกว่านี้ก็ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อก็แล้วแต่ความมักความชอบของแต่ละคนนะคะแม่พิงก็สิเอาพอดีคำนะคะท่านผู้ชมคะนี่ประมาณนี้แหละค่ะแม่พิงอยากได้เป็นแบบกรุบๆกรอบๆนะคะท่านผู้ชมคะอุ้ยนะคะนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโอ้ยเนาะแค่หั่นนี่กับแม่พิงกับน้ำลายไหลแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชมคะเพราะว่าเนื้อมันนี่กรุบๆอีดีค่ะเนาะเป็นตะยำแซ่บๆนะคะเด้งดึงเด้งดึงคืออย่างนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมคะนี่อยากจะบอกว่าอันพ่อต้มแล้วนะคะกลิ่นที่มันหอมๆนะคะกลิ่นของเห็ดมันสิหายไปค่ะท่านผู้ชมคะ นี่หายไปเลยนะคะอ้าวหลังจากนั้นนะคะ เมื่อแม่พิงหั่นเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมคะนี่แม่พิงก็เอาใส่ถ้วยแบบนี้ไว้ค่ะ นี่แหละค่ะนี่แหละค่ะนี่คือเห็ดที่เราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาพอดีกินค่ะท่านผู้ชมคะเนาะหลังจากนั้นนะคะเอาบัดที่นี้นะคะเหยียบเข้ามาค่ะ เดี๋ยวแม่พิงจะเตรียมขั้นตอนการปรุงการเตรียมของแล้วเด้อบัดที่นี้นะคะแม่พิงก็เอาต้นหอมมาหั่นก่อนนะคะ นี่แหละค่ะหั่นต้นหอม หั่นผักต่างๆ ไว้ร่วมกันค่ะท่านผู้ชมคะนี่นะคะ วันนี้แม่พิงก็มีเป็นต้นหอมแล้วก็ใบหอมเปรนะคะ หรือว่าผักชีใบเลื่อยนะคะ แล้วก็มีต้นหอมนะคะ แล้วก็มีอันใบมิ้นค่ะท่านผู้ชมคะใบมิ้นหรือที่บ้านแม่พิงเรียกว่าใบสะระแหน่เด้อท่านผู้ชมเด้อนะคะผักซี่ใบเลื่อย ใบสะระแหน่แล้วก็หอมป้อมบ้านเฮานั่นแหละค่ะท่านผู้ชมคะแล้วก็แม่พิงก็เอาพริกนะคะมาหั่นนะคะพริกสดมาหั่นใส่นะคะ อันหมักพริกแม่พิงนี่ก็ได้อันฟรีซไว้ค่ะท่านผู้ชมคะเป็นหมักพริกอันแช่ซ่องฟรีซนะคะท่านผู้ชมคะ แช่แข็งเอาไว้ค่ะหมักพริกแช่แข็งนะหลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเฮามาเริ่มขั้นตอนการปรุงกันเลยเด้อค่ะบัดทีนี้ค่ะเพื่อความรวดเร็วในการปรุงนะคะ นี่แม่พิงก็มีผงปรุงลาบน้ำตกพอดีนะคะ นี่แค่เอามาเยอะๆลงไปนะคะท่านผู้ชมคะนี่เราก็เหยาะๆเทเครื่องผงปรุงรสลงไปนะคะ ตามด้วยนี่นะคะผงสโนของแม่พิงนะคะ แล้วก็อันผงสโนผู้ใดสิใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลค่ะท่านผู้ชมคะน้ำตาลแล้วก็ตามมาด้วยมะนาวนะคะมะนาวก็หั่นออกมา2เปียงแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ บีบใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยนี่แหละค่ะน้ำปลานะคะซิมเบิงก่อนเด้อซิมรสเบิงก่อนนะคะ รสชาติว่าเป็นยังไงแล้วค่อยเติมน้ำปลานะคะ เอาเหยาะๆน้ำปลาลงไปนะคะ หลังจากนั้นแม่พิงกะสิคนคุเลคุเลคุเลให้มันเข้ากันนะคะ หลังจากนั้นก็ลองซิมเบิงก่อนเด้อว่ารสชาติมันเป็นจังใดนะคะท่านผู้ชมคะนะคะ นี่ตามรูปตามภาพแม่พิงได้เลยค่ะนะคะ หลังจากนั้นแม่พิงก็ใส่พริกป่นลงไปนะคะ นี่เมื่อใส่พริกป่นลงไปแล้วนะคะแม่พิงก็จะคนคุเลคุเลคุเลอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้เครื่องปรุงมันเข้ากันดีนะคะท่านผู้ชมคะนะคะ เห็นบ่เห็นบ่เห็นตามรูปบ่จ้าโอ้ยน้ำลายไหลจ้านะคะโอ้ยนะคะน้ำลายแม่พิงเริ่มไหลแล้วค่ะเริ่มหิวแล้วค่ะท้องก็ฮ้องจอกๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะแม่พิงก็โรยผักลงไปนะคะรอบสุดท้ายแล้วค่ะท่านผู้ชมคะนะคะ นี่ผักที่เราหั่นเอาไว้นะคะ ที่เราเตรียมเอาไว้เท่ากับนี่แหละค่ะใส่ลงไปแล้วค่ะ จากนั้นเราก็เหมือนเดิมค่ะ คนคุเลคุเลคุเลให้มันเข้ากันเด้อท่านผู้ชมนะคะ <laughs> นะคะ คนให้มันเข้ากันค่ะท่านผู้ชมคะนี้ตามรูปตามภาพที่แม่พิงเฮ็ดให้เบิ่งนี่แหละค่ะนะคะแซ่บค่ะท่านผู้ชมคะหลังจากนั้นก็ซิมเบิ่งนะคะโอ้ยเนาะแม่พิงลืมนะคะ อย่าลืมนะคะ ใส่ใบมะกรูดไปนำเด้อถ้ามีนะคะท่านผู้ชมคะถ้ามีเนาะนะคะแม่พิงกับพึ่งจิคิดเห็นนะคะ นึกเห็นค่ะว่าโอ้ยเฮามีใบมะกรูดอยู่ในตู้เย็นนะคะแช่ช่องฟิตเอาไว้นะคะแม่พิงก็เอามาหั่นนะคะ เอามาหั่นนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นฝอยๆหน่อยๆค่ะนะคะ หลังจากนั้นเราก็ ใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะ มันสิหอมหอมค่ะท่านผู้ชมคะโอ้ยหอมลาบค่ะนะคะ หิวละค่ะน้ำลายก็เริ่มไหลแล้วนะคะท่านผู้ชมคะนี่หลังจากนั้นแม่พิงก็คนคุเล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 ให้มันเข้ากันอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่แหละค่ะแล้วก็นี่แหละค่ะเป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนของแม่พิงเด้อท่านผู้ชมเด้อมาบัดที่นี่นะคะ มาจ้ามาจ้าขยับเข้ามามากินข้าวนำกันจ้าบัดที่นี่จ้า
ดีดีเรามากินแล้ว เจอดี ไหม ได้กินแล้วปะเนี่ย อันนี้ผักกูดน่ากินนะจ๊ะ ใส่มือเลยเด้อบัดนี้เด้อ มานี่ ข้าวเหนียวจ้า นี่ ใช้มือไปเลยจ้ะ นี่ เห็ดกระด้าง ลาบเห็ดกระด้าง แซ่บ กับข้าวเหนียวจ้ะ เห็ดกระด้างกรุบๆดีมาก แม่ก็มีต้มแซ่บด้วยนะคะคุณ ต้มแซ่บแม่ แซ่บเลย ข้าวเหนียว แซ่บ แซ่บเห็ดปีกนกจ้าเห็ดปีกนก แซ่บ ผักกูดจ้ะ ผักกูด ผักกูดก็เลิศนะคะ เอาข้าวเหนียวกันนะ เห็ด เลิศ กับ ผัก ข้าวเหนียวติดมือแม่ ผู้ใดสิหั่นใส่นี่ก็ได้เลยจ้ะจะแม่มักกินกับแกล้มจ้ะ แม่พิงชอบกินกับแกล้มเด้อนี่ มันเลิศ เห็ด มีกระดูกหมูด้วยค่ะ จริงๆเราจะลองของหางย่าง คำใหญ่โพด จ้ะ ครับ ผักกด คำสุดท้ายแล้วเด้อ บัดนี้เด้อ นี่ โอ้โห ดึง ดึง ดึง
อย่าลืมให้กำลังใจแม่พิงค์เด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือว่าผู้ใดมีคำถามหยังนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปแม่พิงค์ได้นะคะ ขอบคุณหลายๆ คลิปนี้ส่ำนี้ สวัสดีค่ะ